โอ้ยหมอกจัดเลย หนาวก็หนาวนะ แล้วลานกางเต็นท์ช่องเย็น นี่ครับทุกคน มาถึงยอดแล้ว ถึงนาที
ครับเราเดินทางไปเที่ยวกันที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับวันนี้ ที่แรกที่จะไป น่าจะเป็นช่องเย็นนะ ตอนนี้ก็ 2:15 แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมงนะ โอ้ ฝนตก เที่ยงคืนกว่าฝนมันตกครับ ตกหนักเลยไม่รู้ที่นู่นตกหรือเปล่า เดี๋ยวไปแวะปั๊มเติมน้ำมันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยยิงยาวทีเดียว น่าจะถึงประมาณ8 โมง 9 โมงนั่นแหละครับ ไปครับ ชีวิต แวะปั๊มปตท.ตรงอ่างทองนะ ตอนนี้ก็จะตี 4แล้ว อีก200กว่ากิโล ไปลุยกันต่อ ช่องเย็นรอเราอยู่ ดูวิวว่าจะมีหมอกหรือเปล่านะ ช่องเย็น GPS บอกว่าจะถึงประมาณ8 โมงกว่าๆเลยครับ ไปครับ ตี 4เข้าสู่สิงห์บุรีแล้ว ทางนี้ยาวไกล ตี 4:22 นาทีครับเข้าสู่ชัยนาทแล้ว ไปจ้ายินดีต้อนรับสู่อุทัยธานีจ้า ตี 5:06 นาที เข้าเขตอุทัย ไปจ้า ยาวๆ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดนครสวรรค์เฮ้เฮ้เฮ้ใจโคตรเฮ้100 กว่าโล ไปถึงแล้ว โอ้ยหนาว ตอนนี้อากาศเย็นมากครับ อุณหภูมิหน้ารถได้อยู่ที่26นะ แต่ โคตรหนาวครับ โอ้ย เย็นจริง ตอนนี้อยู่ถนน1072นะ อีก135 กิโลครับ โอ้ย เย็นมาก โอ้ ยังไม่ทันได้ขึ้นเขาเลยนะ ยังอยู่ข้างล่างอยู่เลยนะยังเย็นขนาดนี้เลยเนี่ย เป็นไงบ้างครับ นั่งรถมา200กว่ากิโล
ง่วงค่ะไม่ได้นอน
<laughs> ง่วง
ไม่เมื่อยแต่ง่วง
<laughs> เมื่อยไม่เท่าไหร่เลยนะตอนเนี้ย ง่วง <laughs> ตั้งแต่ตีอะไร
ตี 2:30ค่ะ
ตี 2:30ตอนนี้6 โมงเช้าแล้วนะ เหลืออีก100กว่าโลครับ118 โลจะถึงแล้ว วันนี้พักรอบที่3แล้วนะ100 โลพักที100 โลพักทีนะครับตอนนี้ เดี๋ยวขอพักสัก10 นาทีครับแล้วค่อยเดินทางต่ออีก118 กิโลถึงครับ ง่วงวะ
ตื่นแล้ว เออพี่ก็ตื่นแล้วเหมือนกันใช่
ตื่นแล้ว พักเสร็จแล้ว ออกเดินทางต่อคือ6:18แล้ว กับอีก118 กิโล ได้ครับ เราไปลงทะเบียนกันก่อนนะครับแล้วค่อยขึ้น พิชิตโมโกจูนี่ไงที่บอกว่าเดิน 4-5 วันอ่ะ ยอดเขาโมโกจูอ่ะ
คนเขาจะมาเดิน
ใช่ ไม่รู้ว่าเขาจะมาเดินกันหรือเปล่า นะครับ หลังจากมาลงทะเบียนจุด2นะครับ ก็เอาไอ้ใบที่ลงทะเบียนนั่นแหละที่เขาจะเจ้าหน้าที่เขาจะเขียนให้นะเอามายื่นให้ คนเปิดประตูเมื่อกี้ครับ ฝั่งขวานี่เป็นน้ำตกเลยเนี่ย อ๋อเขามีลานกางเต็นท์ตรงนี้นะ อ๋อลานกางเต็นท์ริมธาร เนี่ยคนจะมากางเต็นท์เขาต้องไปลงทะเบียนก่อนนะคือจริงๆก็ต้องจองมาก่อน เพราะว่าเห็นเมื่อกี้เขาบอกว่าป้ายเขาติดนะเขาบอกว่าลานกางเต็นท์เต็ม <laughs> ใครจะเข้ามากางเต็นท์ที่นี่ก็ต้องจองนะครับ เดี๋ยวขึ้นดูกันครับว่า ตรงช่องเย็นเนี่ยจะเย็นสมชื่อไหม แต่ตรงนี้ก็เย็นแล้วแหละ ตอนนี้แดดยังไม่ออกนะตอนนี้8 โมงนะครับขึ้นมาเรื่อยๆนี่อุณหภูมิหน้ารถเหลือ23เลยนะ นี่ รับความชุ่มฉ่ำอีกแล้ว นี่มันหน้าหนาวแล้วไม่ใช่เหรอฝนยังตกอยู่อีกเลย ยังไงวะเนี่ย ตอนนี้เราใกล้ถึงกันแล้วนะ ผมเห็น3 กิโลสุดท้ายมาตั้งนานแล้วเนี่ย ขึ้นมาน่าจะใกล้ถึงแล้วครับเพราะว่าตรงนี้คือหมอกปกคลุมหมดแล้วนะ ทั้งขี่ขึ้น เขา ทั้งลุยฝนทั้งฝ่าหมอกเอาสิ มันต้องอย่างนี้ นิดเดียวมาให้คุ้ม ทั้งมือแข็งให้หมดแล้วครับตอนนี้ หนาวด้วย <laughs> น่าจะถึงแล้วแหละนี่รถจอดกันเต็มเลยใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ย โอ้ยหมอกจัดเลย นู่นเหรอ โอ้ย หนาวก็หนาวนะ ขอจอดก่อนด้วยกัน ถึงแล้วครับทุกคน นี่ก็เป็นลานกางเต็นท์ของช่องเย็นเลยนะ นี่นะครับเราก็มาถึงกันแล้วนะ อุ้ยหมอกอย่างหนา ขี่ขึ้นมานี่โคตรหนาวเลยนะ ฝนก็ตก โอ้ยดูครับนี่เลยเป็นแบบนี้เลยหมอก หนาๆฟุ้งๆเลย สุดๆเนี่ยครับตรงนี้เขาก็มากางเต็นท์นอนนะ ข้างบนเลย พาไปดู ฮึบ โอ้โห แบบนี้เลย ตรงไหนคือจุดชมวิววะ ตอนนี้คือ หมอกฟุ้งเลยนะครับอ๋อนี่เจอแล้ว ตรงนี้มีร้านกาแฟด้วยนะนี่ ร้านกาแฟ เดี๋ยวค่อยมากิน ไม่รู้มีข้าวกินหรือเปล่านะ ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์กันนะครับ ก็หลายเต็นท์อยู่นะ โอ้ยแล้วหมอกหนาจนมองอะไรไม่เห็นเลยครับ แบบนี้เลย นี่ครับทางเดิน เป็นไง เจอหมอกสมใจยังสมใจ <laughs> หมอกจัดเลย นี่มาถึงแล้วลานกางเต็นท์ช่องเย็น หมอกโคตรหนา ถึงแล้วครับ โอ้ย เป็นไงบ้าง คุ้มไหม ขึ้นมา โอ้ย โคตรคุ้มอ่ะ หนาวเลยนะมีฝนยังตกไม่อยู่เลยนะ นี่คือมองไม่เห็นวิวเลยนะครับ แบบว่า สภาพคือขาวโพลนแบบนี้เลยนะ เลย โอ้โห นี่ตอนนี้หมอกลงหนาจัดเลยครับ เดี๋ยวไปหา กาแฟ หาข้าวกิน เนี่ยนี่ดูตรงนี้คือว่า มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะทุกคนจริงๆนะตอนนี้คือมองไม่เห็นวิวเลยนะ โอ้โหเห็นจัดมาก เป็นไง คุ้มไหม คุ้มค่าไหมขึ้นมา คุ้มแต่มองไม่เห็นวิวเลยนะเจอแต่หมอก <laughs> มองไม่เห็นวิวเลยเลย โอเคครับผมเดี๋ยวขอไปหาข้าวกินก่อนนะ ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็ช่องเย็นก็ถือว่า เย็นนะเมื่อกี้อุณหภูมิหน้ารถผมอยู่ที่20 องศานะ แล้วตอนนี้ฝนตก เย็นจัดจริงๆโอเคครับเดี๋ยวเจอกันข้างล่างจะไปน้ำตกคลองลานต่อนะ เจอกันครับ มาครับเดี๋ยวจะพาเดินไปดู ภูสวรรค์ เนี่ยจากตรงไหนนะ
ช่องเย็น
<laughs> จากช่องเย็นนะเขาบอกทางนี้จะเป็นจุดที่สูงที่สุดนี่ แบบนี้เลย เขาบอกว่าเดินจากตรงนี้อีกประมาณ460 เมตร ก็ถึงแล้วไปครับเดี๋ยวพาไปดูกันว่าเป็นไง ทางเดินดีนะเดินมาเร็ว ผู้ร่วมทริป จุดชมวิว ภูสวรรค์กันนะครับตอนนี้ เดินดีๆนะ
มันเอียงด้วยนะ
เดินไม่ดีนี่ เอานี่ไง ชันไหมพี่ ชัน
โอ้ปีตรงไหนอ่ะ
ชันด้วยอันตรายด้วย
อันตรายด้วยเหรอ
เยอะอยู่แล้วก็ มันจะมีตรงอันตรายตรงหินนะครับ เป็นช่องหินนะ
นี่ครับ
เดี๋ยวมีหมอกแล้ว
ไปขึ้นไปดูกัน
มี หมอกเต็มเลย
นี่หมอก
ไปดูทางขึ้น
ผมไปได้แค่เห็นไปต่อไม่ไหว
เออ
ทางขึ้นอย่างชันเลยนะ
โอ้เก่งนะพี่
ถ่ายแบบนี้อาจจะมองว่าไม่ชันนะเดี๋ยวผมถ่ายกลับมามองตัวผมให้ดู ดูข้างล่าง <laughs> ยืนแบบโอ้โห โคตรชัน460 เมตร พร้อมไหมทุกคน
อ๋อ
พร้อมไหม เดินเหมือนเดินไปบ่นไปพากูขึ้นมาทำไมวะ ขึ้นมาทำไม
คิดว่าทางตรง
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเป็นทางแบบนี้ โอ้โห ก็คงจะเป็น400 เมตรที่ลำบากน่าดูนะ โอ้โห เข้าใจแล้ว ที่พี่เขาบอกว่าทำไมต้องก้าวยาว เหนื่อยเหมือนกันว่ะ
ออกกำลังกายเนี่ย
ดูทางนะ ทางมันชันจริงๆนะทุกคน
อะไรต้อง
เข้าใจที่พี่เขาบอกเลยทำไมต้องก้าวยาวๆ
นี่ขนาดเตะบอลออกกำลังกายเนี่ย ขายปอก็ยัง
ทางมันชันจริงๆโอ้ย
พี่รู้ตัว40อะไรต้อง ได้แข็งแรงหน่อย
ตอนแรกว่าจะวิ่งอยู่ทางไม่น่าวิ่งแล้ว
ไป ใกล้ถึงแล้ว ดู
กายหอบ
เฮ้ยเดินดีๆเฮ้ย
ออกกำลังกายเลย
ดูทางให้ดี ดูทุกคน นี่ขึ้นมาได้หน่อยเดียวนะ น่ายังไม่สุดอ่ะ ไป ทางเดินเขาก็ทำไว้ให้ดีนะแต่มันชัน ไปเร็วใกล้ถึงแล้ว โอ้โห
มองทางลงด้วย
ไป มันจะซักแค่ไหนกันเที่ยว460 เมตร โอ้โหนู่นน่ะ ขึ้นไปตรงนู้นครับ วิวตรงนี้ก็ มีแต่หมอกนะครับตอนนี้
สูตรยัง
นู่น ขึ้นมาก่อนเร็ว ตรงนั้นน่ะไม่ใช่จุดสูงสุดขึ้นมาก่อน <laughs> ไปดูกันว่ามันอยู่ตรงไหนจุดสูงสุดเนี่ย โอ้ย ครับ จากตรงเมื่อกี้นะผมนึกว่าสุดแล้ว มันยังมาได้อีกนะ โห อ๋อขึ้นมาอยู่บนเขาเลย คราวนี้น่าจะถึงของจริงแล้วนะครับ โอ้ย โห ไปยังไหนวะเนี่ย ดูดิทุกคน นี่ครับ โอ้ เหนื่อย อยู่ข้างบนเลย อยู่เนี้ย มีทางไปต่อได้นะ แต่ไม่ไปแล้ว ดูแล้ว ตรงนี้ก็น่าจะพอแล้ว เพราะว่าเหนื่อยแล้วก็ ทางขึ้นมาลำบากอยู่นะ ดูทางลงเดี๋ยวผมจะให้ดู เนี่ย ผมเดินขึ้นมาเนี่ย เดินมาจากตรงเนี้ย โห อันนี้คือบน สันเขาเลยนะครับ โอ้ แต่ตอนนี้มองไม่เห็นวิวอะไรเลย เพราะว่าโอ้โหตอนนี้ลงหนาเลยนะ แต่ผมลงก่อนดีกว่าครับตอนนี้หมอกลงหนามาก กลัวฝนจะตกด้วย โอเคครับผมเจอกันข้างล่างครับ มาครับตอนนี้เราก็มาถึง น้ำตกคลองลานกันแล้วครับ ค่าเข้าอุทยานเท่าเดิมเลยนะ คน40รถ20ไปครับไปดูกัน ว่าเป็นอย่างไร นี่ทางเข้าเป็นอย่างนี้ ครับ ไปเราจะไปดูว่าน้ำ เยอะหรือเปล่า แต่น่าจะเยอะนะเพราะว่า ได้ยินเสียงน้ำตกดังมาก เดี๋ยวเข้าไปดูครับว่าจะเยอะแค่ไหน ครับ สมาชิกเดินเลยนะครับสมาชิกครับ หลังจากตรงนี้นะ นี่ ห้ามนำอาหารเข้าไปเลยนะครับ ไปเดินไปดูกันว่าน้ำตกน้ำจะเยอะไหม อ๋อนี่ข้างบนคือจุดชมวิวอ่ะ นี่ น่าจะเป็น ชมวิวน้ำตกเหรอ เฮ้ยน้ำเยอะอยู่ ไปดูตรงจุดไฮไลท์กัน เดินยับเลยนะวันนี้ เมื่อ กี้เพิ่งจะเดินมา ระดับน้ำสีเขียวนะครับระดับน้ำปกติ ไปทางไหนวะ นู่นเหรอ นู่น มา ไปกัน ไปกันครับ นู่นโอ้ยผมเห็นแล้ว น้ำเยอะอยู่นะ แต่ น้ำอาจจะไม่เยอะเท่าช่วงที่หน้าฝนนะเพราะเนี่ยฝนน่าจะ ไม่ค่อยตกแล้วครับ ไปครับ พาไปดู อ๋อน้ำเริ่มน้อยลงหน่อยแล้ว เห็นแล้วตรงนี้ก็เห็นแล้วครับ น้ำตกใหญ่มากครับ โอ้โห ใหญ่จริง เดี๋ยวลอง ลงไปดูตรงนี้ก่อน ใหญ่จริงๆ เอาลงแล้วขึ้นไม่ได้ดิ <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อน ดูข้างในก่อน เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนี่ผมให้ดู นี่ครับ น้ำเริ่มน้อยนะ เพราะผมดู ตามรีวิว ตามหน้าเพจเนี่ยนะตอนที่น้ำเยอะๆนะครับตรงนี้คือที่เดินมาเนี่ย เปียกหมดเลยนะเป็นละอองน้ำนะตรงนี้จะเปียกหมดเลยนะ แต่นี้คือโหแต่สวยว่ะ คุณผู้ชมดูสิ สวยนะนี่ขนาดน้ำน้อยแล้วนะยังสวยเลยครับ นี่ถ้าผาสูง สูงมากอ่ะ โหสวยครับ ดูเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนี่ครับ แบบนี้เลย สวยมาก ดูนะครับ โอ้โหนี่ขนาดน้ำน้อยนะแล้วถ้าน้ำเยอะเนี่ย สวยขนาดไหนนะครับ ยืนอยู่ตรงนี้คือละอองน้ำมาโดนเลยครับ
คลิปนี้เราก็จะปิดคลิปกันที่ตรงนี้เลยนะครับผมส่วนคลิปหน้าเราจะไปลุยกันที่น้ำตกเต่าดำนะครับ สวยไม่แพ้กันกับน้ำตกคลองลานนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับผม